เรามาดูเรื่องการเดินหน้าในการลงทุนในตลาดสหรัฐกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าตลาดสหรัฐปีนี้ถือว่าเดินหน้าไปได้ดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าในปีหน้าแล้วเนี่ยนะครับ จากการที่ทางด้านของ Markets Live Pulse นะครับ เป็นการสำรวจของ Bloomberg บอกว่าปีหน้าสหรัฐน่าจะสามารถที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เชื่อว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะแตะระดับสูงสุดก็คือ all time high ในปีหน้าอีกนะครับ รายงานระบุบอกว่าค่าเฉลี่ยผู้ตอบแบบสอบถาม ห้าร้อยสิบแปด คนบอก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะเพิ่มขึ้นแตะระดับสูงสุดนะครับ ต้องบอกตอนนี้ all time high อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดนะครับ ในตอนต้นปีนี้ แต่ว่าในปีหน้านะครับ เชื่อว่าจะแตะระดับ สี่พันแปดร้อยแปด จุด มีความหมายว่าจะเป็นอีกหนึ่ง all time high ด้วย เรามาคุยประเด็นเรื่องของการถอดรหัสการลงทุนนะครับ การกลับมาของหุ้นสหรัฐในปีหน้ากันนะครับ กับ Associate Director ฝ่ายการลงทุนนะครับ ผ่านกองทุนต่างประเทศของ SCBAM หรือว่าบลจ.ไทยพาณิชย์ คุณวิจักขณ์ ณ เชียงใหม่ หรือคุณนิก คุณนิก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิกคุณเฟิร์น
สวัสดีครับ คุณนิกครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าหุ้นอเมริกาปีนี้ก็แรลลี่ขึ้นค่อนข้างโดดเด่นสดใสเป็นสองหลักเลยทุกตลาดนะคะ ดาวโจนส์ก็เพิ่งทำ new ทำเอ่อ new high ไปหลายวันต่อเนื่อง เรามองปัจจัยที่จะดันตลาดหุ้นสหรัฐให้ไปต่อในปีหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างรวมถึงความท้าทายที่เราอาจจะต้องติดตามด้วยค่ะ
ครับก็ อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันแล้วนะครับว่าผลการประชุมเฟดเนี่ยออกมา ในโทนที่ dovish พอสมควรนะครับโดยที่เฟดเนี่ย
อืม
คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกับส่งสัญญาณว่าการขยับดอกเบี้ยครั้งหน้าเนี่ยน่าจะเป็นการขยับลงนะครับแล้วก็ ทำการ revise ตัว dot plot เนี่ยว่าปีหน้าน่าจะลดดอกเบี้ยได้ประมาณสามครั้งนะครับทำให้ตลาดเนี่ย
อือฮึ
ตอบรับในเชิงบวกในภาพของ เศรษฐกิจที่ยัง โตได้นะครับอย่างอย่างตัวเฟดเองเนี่ยเขาก็มองตัว จี ดี พี growth ปีหน้าที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นเป็นตัวเลขที่โตช้าแต่ก็แต่ก็ยังโตได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ตัวเลขเงินเฟ้อที่ปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะครับรวมถึงดอกเบี้ยที่ เริ่มมีเริ่มมีเทรนด์ที่น่าจะเป็นเทรนด์ในทางของการการลงเป็นไปขาลงแล้วนะครับ ภาพแบบนี้เนี่ยมันคล้ายกับภาวะ Goldilocks เหมือนกันนะครับซึ่งในภาวะนี้เนี่ยตลาดหุ้นก็ก็จะ
อืม
perform ได้ดีนะครับแล้วก็ถ้าลองไปดูภาพในอดีตเนี่ยในช่วงที่เฟด ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยตลาดหุ้นก็มักจะ perform ได้ดีนะครับแล้วก็ ในยิ่งยิ่งในปีหน้าเนี่ย เศรษฐกิจสหรัฐมีแนวโน้มเติบโตช้าลงนะครับแล้วก็ ตัวอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็ค่อยๆขยับเข้าใกล้ตัว target ของเฟดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเฟดก็มีโอกาสที่จะกลับมาลดดอกเบี้ยได้ในช่วงกลางปีนะครับ ยิ่งยิ่งทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมี support เข้าไปใหญ่เพราะว่าถ้าลองไปดูภาพจากในอดีตเนี่ย หลายๆครั้งที่เฟดเริ่มทำการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันมักจะเป็นจุดเปลี่ยนก็คือว่ามันจะเป็นจุดเริ่มของตลาดขาขึ้นรอบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยก็มีโอกาสที่ จะเป็นปีที่ดีของการลงทุนในหุ้นอีกปีหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังครับ
อืม
ครับคุณนิกครับปีหน้าจะมีหนึ่งเอฟเฟกต์ขึ้นมาด้วยก็คือจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับในเดือนพฤศจิกายนด้วยผนวกกับสิ่งที่คุณนิกเล่าไปบอกปีหน้าจะหลีกเลี่ยงของ recession ได้น่าจะโตประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คุณนิกมองภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐสมมติเราจะเจาะลงไปก็ได้ว่าน่าจะมีกลไกส่วนไหนที่น่าสนใจที่พวกเราน่าจะจับตามองครับ
ครับเอ่อก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับว่าเอ่อตอนนี้ base case เนี่ยคือคิดว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะยังโตได้อยู่นะครับแต่ว่าในอัตราที่ช้าลง
อืม
เอ่อแล้วก็ประกอบว่าปีหน้าเนี่ยมีมีตัวการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐด้วยนะครับซึ่งเอ่อใน election year เนี่ยส่วนมากเนี่ยรัฐบาลเขาจะไม่ปรับลดตัว fiscal spending ลงนะครับก็
อ๋อ
อาจจะเพราะว่าเขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันดีเพื่อให้ได้คะแนนเสียงเพิ่มนะครับ
อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นในภาพของ ตลาดแรงงานสหรัฐที่ยังแข็งแรงอยู่เอ่อ fiscal spending ที่ยังที่ยังมาจากรัฐบาลยังต่อเนื่องอยู่แล้วก็ตัวของ monetary policy เองที่ เรียกว่าเริ่มเริ่มจะเอ็นเอียงไปทาง dovish มากขึ้นนะครับเอ่อภาพแบบนี้เนี่ยมันน่าจะช่วยพยุงให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยออกไปในทางของ soft landing มากกว่านะครับในปีหน้าคือคือยังโตได้แต่โตช้านะครับคือไม่ถึงกับถดถอย เอ่อแล้วก็ถ้าลองดูยาวไปกว่านั้นอีกหน่อยนึงเนี่ยก็คิดว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่จะเติบโตได้ดีมากกว่าเอ่อนานกว่าช่วงปีหน้าด้วยนะครับเพราะว่า เอ่อถ้าดูโพลล่าสุดอย่างตอนนี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เขามีคะแนนนำโจไบเดนอยู่นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยแคนดิเดตจากฝั่งของพรรครีพับลิกันเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งนโยบายของทรัมป์เนี่ยเขาจะเน้นไปที่เรื่องของในประเทศเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีหรือว่าการทำ
อืม
trade war เพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ของบริษัทอเมริกานะครับเพราะฉะนั้น นโยบายทรัมป์เนี่ยเขาทำให้จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันโตได้ค่อนข้างดีนะครับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในช่วงก่อนโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทรัมป์ชนะเลือกตั้งจริงๆเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังยังขยายตัวได้ดีอยู่นะครับในช่วง สามถึงสี่ ปีข้างหน้าครับ
อืม ค่ะ ทีนี้คำแนะนำสำหรับผู้ลงทุนล่ะคะ เพราะว่ายังมีปัจจัยที่ยังไม่ทราบเนอะว่าใครจะเป็นผู้นำสหรัฐนโยบายทิศทางหรือแม้แต่ในแง่ของนโยบายระหว่างประเทศจะเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย เราแนะนำนักลงทุนยังไง หุ้นกลุ่มไหน หรือแม้แต่การลงทุนเป็น index น่าจะตอบโจทย์ รวมถึงเราควรขายทำกำไรบ้างหรือเปล่า หลังจากที่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย rally ขึ้นค่อนข้างสูงในปีนี้ หรือว่ามองว่าสะสมต่อได้ค่ะ
ครับจริงๆแล้ว ในช่วงที่ดอกเบี้ยเป็นขาลงเนี่ยกลุ่มที่ได้ประโยชน์จะเป็นกลุ่มที่ sensitive กับดอกเบี้ยเป็นหลักนะครับก็คือกลุ่ม เทคโนโลยีกับกลุ่ม growth นะครับ กลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยอย่างปีนี้เนี่ยตัว index ที่เป็น proxy ของกลุ่ม tech อย่าง NASDAQ เนี่ยก็วิ่งขึ้นมาแล้วประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าถือว่า perform ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยแหละเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่อยากจะเข้าไปลงทุนเนี่ยก็อาจจะรอให้ตลาดมันย่อตัวสักหน่อยก่อนดีกว่านะครับเราค่อยเข้าไปซื้อตาม
อืม
ในส่วนของกลุ่ม growth เนี่ยส่วนมากจะเป็น small cap นะครับ ซึ่งกลุ่ม small cap เนี่ยในภาวะที่เศรษฐกิจมันยังโตได้อยู่แล้วดอกเบี้ยเริ่มเป็นขาลงเนี่ยกลุ่มนี้มักจะ perform ได้ดีนะครับ แต่ว่าในช่วงปีหน้าเนี่ยก็มีจุดที่ต้องระวังอยู่สองจุดนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกก็คือหนึ่งเลยเนี่ย ตอนนี้ expectation ของตลาดเนี่ยมันค่อนข้างเทไปทางว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเนี่ยเริ่ม cut ค่อนข้างเร็วแล้วก็ cut ได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็คือปัจจุบันตลาดมองว่าเฟดอาจจะเริ่มลดดอกเบี้ยได้ตั้งแต่ได้ตั้งแต่เดือนมีนาเลยนะครับแล้วก็อาจจะลดดอกเบี้ยได้ถึงประมาณห้าครั้งในปีหน้านะครับ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขเศรษฐกิจมันออกมาเอ่อ strong กว่าที่คาดเนี่ยก็อาจจะทำให้ ตลาดเริ่มมองว่า เอ๊ะถ้าเศรษฐกิจยังดีอยู่เนี่ยเฟดก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลดดอกเบี้ยได้เยอะขนาดนั้นนะครับหรือว่าอาจจะเป็นทางเฟด Official เองที่ออกมา push back expectation นี้นะครับว่าเอ่อเขาอาจจะไม่ได้มองถึงการลดดอกเบี้ยที่ที่เร็วแล้วก็แรงขนาดนั้นนะครับซึ่งอาจจะทำให้ตลาดปรับฐานได้
อืม
จุดที่สองก็คือว่า ในช่วงกลางปีหน้าเนี่ยเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยจริงๆแหละแต่ว่าถ้าลองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยช่วงกรอบช่วงก่อนที่เฟดจะทำการลดดอกเบี้ยเนี่ย ตลาดมักจะมีการปรับฐานนะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยจะมาจากเรื่องความกังวลของเรื่องของเอ่อ recession นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจมันออกมาแย่กว่าคาดมากๆเหมือนกันเนี่ย เอ่อก็ทำให้ตลาดก็อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มมี concern เรื่องของ recession เข้ามานะครับทำให้ตลาดปรับฐานได้พูดง่ายๆก็คือว่าตอนนี้สิ่งที่ตลาดต้องการเนี่ยคือตัวเลขเศรษฐกิจที่ ไม่ไม่ไม่ดีเกินไปแล้วก็ไม่แย่เกินไปนะครับคือเป็นภาวะที่เอ่อค่อยๆโตไปได้โตไปได้ช้าๆเป็น Goldilocks ไปเรื่อยๆนะครับนี่คือนั่นคือสิ่งที่ตลาดต้องการเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขมันเทมาทางใดทางหนึ่งคือดีเกินไปหรือแย่เกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ตลาดปรับฐานได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับนักลงทุนที่ รับความเสี่ยงได้น้อยหรือว่าอาจจะมีความกังวลว่าตลาดอาจจะผันผวนในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยก็แนะนำว่าไปลงทุนในในตราสารหนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า ตอนนี้ดอกเบี้ยก็อยู่ค่อนข้างสูงนะครับอย่างตัวบอนด์ยิวสิบปีก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังสูงอยู่นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยก็เริ่มปรับตัวเป็นขาลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตราสารหนี้โดยเฉพาะตัวยาวเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีเหมือนกันในช่วงครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็อาจจะพอเฟดเริ่มลดดอกเบี้ยเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะเริ่มสวิตช์จากตราสารหนี้ไปเข้าหุ้นตอนนั้นก็ยังก็ยังทันครับ
อืมค่ะ
ครับเอ่อคุณนิกผมถามนิดนึงว่าทางด้าน SCBAM มีกองอะไรที่เกี่ยวข้องกับอเมริกาแนะนำไหมครับไม่ว่าจะเป็นกองธรรมดาก็ดีหรือว่ากองประหยัดภาษีก็ดีครับ
ครับก็ อย่างที่แนะนำไปเมื่อกี้นะครับถ้าเป็นกลุ่ม tech ก็แนะนำเป็นกลุ่มเอ่อเป็นลงทุนใน NASDAQ นะครับ เอ่อกองที่แนะนำก็เป็น เอส ซี บี เอ็น ดี คิว นะครับหรือว่าถ้าจะเป็นเลนกลุ่ม growth อย่าง small cap ก็จะเป็นเอ่อ เอส ซี บี อาร์ เอส สองพัน นะครับหรือว่าสำหรับสำหรับนักลงทุนที่อาจจะเลือกลงทุนในในตราสารหนี้ก่อนในช่วงครึ่งปีแรกของปีเนี่ยก็แนะนำเป็น เอส ซี บี จี เอส ไอ เอฟ นะครับ
อืม
อืมค่ะทีนี้เมื่อสักครู่จริงๆมีแตะตราสารหนี้ด้วยนะคะเราเรามองว่าในวันนี้ต้องยอมรับว่าตราสารหนี้เนี่ยราคาถีบขึ้นไปแรงมากเพราะว่ายิวลงมาหนักพอสมควรในโอกาสนับจากนี้ไปยังพอมีถูกไหมคะในปีหน้า
ยังยังพอมีอยู่ครับเพราะว่าเอ่อที่ตัวตัว bond yield มันลงมาเนี่ยมันลงมาจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งปัจจุบันลงมาอยู่เหลืออยู่มาสัก
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า
ค่ะ
ถือว่าลงมาเร็วเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดมองไปในอนาคตเนี่ยถ้าเฟดเริ่มทำการลดดอกเบี้ยเนี่ยตัวบอกจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะลงไปเหลือแค่ สาม หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ upside ของบอนด์ก็ยังยังยังมีอยู่ครับคือยังยังไม่สายเกินไปที่จะเข้าครับ
อืม อืม
อืมนะฮะอ่ะมีคำถามท่านผู้ชมมาคำถามหนึ่งนะฮะบอกว่ามุมมองปีหน้า เอส ซี บี Tech อเมริกาแบบไหนน่าสนใจกว่ากันครับระหว่าง Mega Cap กับ Mid Small Cap ครับ
เอ่อต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับคือถ้าถ้าให้แนะนำเนี่ยคือคิดว่าไปลงในกลุ่มของเอ่อ Mega Cap น่าจะดีกว่าครับเพราะว่า Mega Cap เนี่ยโดยเฉพาะกลุ่ม Magnificent Seven เนี่ยมันจะเป็น Market Leader นะครับคือถ้าตลาดดีเนี่ยกลุ่มนี้ก็มักจะดีด้วยนะครับหรือว่าถ้ากลุ่มนี้ดีตลาดก็มักจะดีด้วยแล้วในทางกลับกันถ้ากลุ่มนี้แย่ตลาดก็มักจะแย่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองภาพของปีหน้าเอ่อเฟดลดดอกเบี้ยแล้ว
อ่า
benefit กับกลุ่ม Tech เนี่ยกลุ่มที่น่าจะ lead ตลาดขึ้นมาก่อนคือกลุ่ม Mega Cap ครับเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าแนะนำลงทุนแนะนำลงทุนใน
อืมอืม
Mega Cap จะดีกว่าครับ
อืม
โอเคนะ
ค่ะได้เลยค่ะครบถ้วน
น่าจะครบถ้วน ขอบคุณมากครับคุณนิกครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณวิจักขณ์ ณ เชียงใหม่นะคะ Associate Director ฝ่ายการลงทุนผ่านกองทุนต่างประเทศบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะ เฟดก็ดูเหมือนว่าโดวิชมากขึ้นนะคะ เงินเฟ้อลดเศรษฐกิจตลาดแรงงานแข็งแกร่งห่างไกล recession นะคะ ดังนั้นคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยกลางปีหน้าน่าจะลดได้นะคะ หลังจากภาพของเศรษฐกิจเริ่มที่จะอยู่ตัวแล้ว แล้วก็อาจจะเริ่มเห็นการชะลอตัวลงนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ดอกเบี้ยขาลงเนี่ยหุ้นเทคได้ประโยชน์ หุ้นโกรทได้ประโยชน์ small cap ได้ประโยชน์ในมุมมองของ SCBAM นะคะ แต่ถ้าใครบอกรับความเสี่ยงไม่ได้ขึ้นมาเยอะแล้วกลัวจังเลย ไปลงทุนตราสารหนี้ระยะยาวได้ยังมีอัพไซด์อยู่นั่นเองค่ะพี่วิทย์ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ